สวัสดีค่ะ เอ่อ เดี๋ยวเรามาให้ดูสบู่กันนะคะ สบู่ขาวปรี๊ด สบู่มะนาวขาวปรี๊ดของเรานี่ไง มีหน้าตาเป็นแบบนี้ สบู่มะนาวขาวปรี๊ดตัวนี้จะเป็นสบู่ที่เขาเรียกว่ายังไงนะ ขัดขี้ไคลออกดีมาก ฟอกทิ้งไว้ผิวขาวไวมาก ใช้หลังขัดสครับมะนาวเสร็จนะคะ ขัดสครับสัก ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้ แล้วก็เอาสบู่ตัวเนี้ยฟอกทิ้งไว้บอกเลยว่าขาวไวมาก แล้วก็ทาตามด้วยเซรั่มนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ก้อนละ ห้าสิบ บาท ถ้าใครอยากได้ราคาส่งเปิดไป สิบ ก้อน สิบ ก้อนอยู่ที่ราคา สี่ร้อย บาทนะคะ ใครอยากได้ลั่นเข้ามาได้เลยค่ะ สบู่กูต้ามะนาวขาวปรี๊ดนี่ ใช้แล้วขาวปรี๊ดปราดเหมือนชื่อเลยนะคะ เห็นไหมคะ อยากได้ลั่นมาเลยจ้า ไปแล้วค่ะ